สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับน้องๆ พี่กุ้งพาว่าวมาส่งลูกค้าวันนี้ ซึ่งเขาจะพามาติดที่ร้านส้มตำทุกคนเขาสั่งไป3ตัว มีลายธงชาติแล้วก็ ว่าวจุฬาหมดเลยนะ3ตัวแล้วก็มี เงินแล้วก็สีทองนะครับผม2ตัวนู้นผมกำลังติดลายอยู่นะเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม นี่ก็เป็นว่าวจุฬา150เซนติเมตรอันนี้คือเอามาโชว์ก็จริงแต่ว่ามันสามารถเอาไปเล่นได้เลยทุกคนไม่ได้ผูกสายธงนะแต่ว่าถ้าเอาจะเอาไปเล่นก็เล่นได้นะแต่วันนี้เขาจะเอามาติดที่หลังคาร้านทุกคนไปดูกัน แบบว่าร้านเขาสวยมากนะร้านพิโอด้านะ อุ้ย ว้าวมาจากร้านส้มตำเลยทุกคน เอาว่าวมาส่ง
อ๋อนึกว่าชักว่าว
ชักว่าวกันชักว่าวเลยเดี๋ยว เจ้าร้าน เอาว่าวมาส่งครับ เอาว่าวมาส่งกับเจ้าร้าน อยู่ที่กระบี่นะทุกคน อยู่ที่ไฟแดงแยกช้างนะครับพอเจอไฟแดงแยกช้างนะครับก็ขับตรงมาร้านอยู่ซ้ายมือนะครับทุกคน นะ เป็นร้านแบบประมาณนี้เลยนี่ร้านโคตรลาวนี่ป้ายเห็นไหมร้านโคตรลาวเดี๋ยวถ่ายข้างหน้าดู นะฮะถ้าไปฝั่งนู้นก็เป็นไปในเมืองกระบี่นะครับโอเค ร้านก็อยู่ประมาณนี้ทุกคนอุ้ยดูว่าวตั้งสวยมากอ่ะ อุ้ย เมื่อกี้อ่ะตอนที่ถือมาลมพัดมันจะขึ้นเลยทุกคน ร้านเขาสวยมากเลยนะทุกคน มีดนตรีสดอะไรฟังเรียบร้อย กุ้งอร่อยเหาะเองก็ได้มาเล่นดนตรีอยู่ที่นี่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ เขาไม่ได้ขายเพนด้ารู้สึกเพนด้าเขาขายแต่ชาอย่างเดียวนะครับทุกคนเพราะว่าส้มตำเขาอร่อยมากเขาไม่จำเป็นต้อง ขายส่งแบบนั้นนะเขาแบบว่าเขาขายดีอยู่แล้วนะทุกคนคือแบบว่าอร่อยอะนะ นี่ ถ้าจะสั่งชาก็สั่งได้นะใครอยู่กระบี่นี่ แบบนี้เลยนะทุกคน คนเต็มทุกวันนะคนเต็มทุกวัน ข้างนอกก็จะมีแบบ เปิดโล่งๆนะครับชมดาวกันเลยทีเดียว แล้วก็มีห้อง VIP ข้างในนะทุกคนห้อง VIP ดูก็ห้อง VIP นู้นที่ติดกระจกกันนะแล้วก็มีโซนข้างนอกแบบนี้นะนี่พี่เบ้งมือกลองนะพี่เบ้งมือกลอง นี่เจ้าของร้านนะครับทุกคน อันนี้นี่เจ้าของร้านพี่ด้านะครับทุกคน ถ้าใครอยากได้ว่าวไปติดที่บ้านหรือที่ร้านสวยๆแบบนี้นะครับทุกคนก็ติดต่อกุ้งอร่อยเหาะเข้ามาได้เลยนะครับแต่ต้องรอคิวหน่อยนะมันทำยากแล้วไม่ได้ทำยากหรอกคิวยาวทุกคนถึงส่วนที่น้องๆว่าขอว่าวหน่อยขอว่าวหน่อยอ่ะพักไว้ก่อนนะเพราะว่าว่าวที่เขาสั่งซื้อเข้ามาก็พี่กุ้งทำไม่ทันแล้วนะทุกคนว่าวขอพักไว้ก่อนโอเคนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม สวยมาก